นี่นะฮะท่านธีรดานะครับผมนะฮะโอ้โหอ้าวถ่ายรูปครับถ่ายรูปที่ระลึกด้วยนะฮะนี่ ถ้าจะให้เด็กๆมารับคงจะไม่ไหวแล้วนะฮะช่วงนี้กำลังวุ่นเลยนะฮะขอบคุณนะท่านที่เสียสละเวลานะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวชุดสองท่านต้องมาแจกต่อนะฮะ เลยนะฮะเดี๋ยวเพิ่งลงนะจ๊ะอย่าเพิ่งลงนะฮะ ขอเรียนเชิญฮะคุณนะฮะธีรดาเชคชานะฮะพัฒนาชุมชนเขาสมิงนะฮะให้เกียรตินะฮะมอบรางวัลแก่น้องๆด้วยครับผมนะโอ้โห มา รู้สึกว่าผู้ปกครองจะมันกว่า ข้างล่างเชียร์ใหญ่เลยข้างล่าง โอ้โห ตอนตอนจะไปสอนออกกำลังกายทำไมน้อยกว่านี้ วันเต้นที่มาเยอะเลย นะจบไปกับความน่ารักของน้องๆหนูนะฮะกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับผมนะฮะของ เทศบาล เขาสมิงด้วยนะฮะแหมสุดยอดเลยช่วงการแสดงต่อไปครับผมนะชุดที่สองครับเป็นการแสดงของเด็กนักเรียนโรงเรียน ชุมชนบ้านเขาสมิงนะฮะมาในบทเพลง มอง ขออนุญาตอ่านรายชื่อสักนิดนึงครับผมนะอ่าคุณครูพาขึ้นมาก็เลยฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านด้านหลังแล้วกันเนาะนะเพราะว่าจะได้ไม่ กีดขวางในการจัดตำแหน่งยืนของน้องๆนะ นะตำแหน่งยืนของน้องๆนะ นะรายชื่อนะดังต่อไปนี้ครับผมนะ เด็กชายกันประยุทธ์พลมีนะเด็กชายภูมิ ชมพูเด็กชายกิติหานจันทร์ เด็กชายพักคีกุลนะฮะเด็กชายธีรพัฒน์ คำมงคุณ เด็กชายพันลบ พิมพ์รัตน์เด็กชายพานุพัฒน์อักษร เด็กชายสรทัน พ่วงกสิ เด็กหญิง กัน